สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ปรับเปลี่ยนราคา ของหญ้าซิกแนลเลื้อยนะครับ เดี๋ยวผม ไปเบิ่ง นี่นะครับหญ้าซิกแนล ปรับเปลี่ยนราคาใหม่นะครับ แต่ก่อนที่ว่าแฟดเอ็กเพรสนะครับเราส่งที่บริษัทนี้นะครับ เขาก็ได้ให้เฮ้าเพิ่มน้ำหนักได้ครับผม จากเดิม 1 ชุด 230 บาทนะครับ น้ำหนักรวม 10 กิโลนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น ราคาใหม่ครับ ราคาเดิมที่เราเคยเสนอไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ราคาตั้งแต่เราขายครั้งแรกนะกระสอบละ350 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ น้ำหนักรวมไม่เกิน 15 กิโลนะครับ กระสอบละ 350 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ เก็บปลายทางโปรโมชั่นนะครับ เพิ่มอีก 10 บาท ถ้าเก็บปลายทางนะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับ เก็บปลายทาง 360 บาทนะครับ เก็บปลายทาง 360 บาทนะครับ แต่ว่าแบบโอน 350 บาทนะครับ รวมส่งครับผมโปรโมชั่นนะครับไอ้เก็บปลายทางให้เลย เพิ่ม 10 บาทแค่นั้นแหละ นี่นะครับหญ้าซิกแนลนะครับ กับมีวิธีปลูกอยู่ไอ้ บ่ยากครับผม เดี๋ยว ผม อธิบายฟังวิธีปลูกนะครับอันดับแรกก็ ตีดินนะครับ ตีดินให้มัน ตีเหมือนเท่าแต่ไอ้โต๊ะกานะครับ ผมหว่านก้านั่นแบบดำนานะครับ เขาก็เอาหญ้าซิกแนลนะครับหว่านลงไปนะครับ ให้มันติดพื้นนะครับ ตามรูปนี้นะครับ ตามไอ้ภาพที่ลงนี่ครับ ผมแบบนี้นะครับ ผม นี่นะครับวิธีปลูกง่ายๆปลูกที่เอาไม้น้ำนะครับ ผมยังหลายน้ำกันไปน้ำก็ เก็บไว้แบบนี้เลยครับ เป็นอาทิตย์ไม่ต้องปล่อยออกนะครับ ผมไม่ต้องปล่อยออกนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ผม โอเคครับ หญ้าซิกแนลเลื้อยนะครับ ผมสามารถปลูกได้ในทุกสภาพพื้นที่ทุกสภาพอากาศนะครับ ผม ปลูกง่ายครับโตเร็วนะครับ ผมแล้วก็ให้ผลผลิตไวมากนะครับ มีไอ้ คนหนึ่งบอกว่าปลูกง่ายอยู่แต่ไงสาวนะโอ้ คิดตรงไหนว่าโตช้าถามมึงตรงเออ ตัดให้งัวกิน2 ทีคุ้มกับให้งัวกินเลยเหรอ ถือว่าเร็วสุดแล้วนะเนี่ย นะแต่เปรียบกับยาพวกอื่นนะถ้าเป็นเปรียบเทียบกับแพงโกล่าก็จะประมาณแพงโกล่า ก็ประมาณเดือน หนึ่งหรือเดือนครึ่งนะครับตัวนี้ประมาณ25 ถึง 1 เดือนปลูกเป็น ตอนพันธุ์ไหนแต่ว่าถ้าให้วัวกินก็2 อาทิตย์ก็ตัดได้แล้ว ครับมาจากล่ามาเหลืองเขาตัวนั้นเขาบอกตอนนี้เหลืองเขาต่อเอาเป็นว่าผมว่ามันโตเร็วที่สุดแล้วครับผม นะ ตามนี้ครับผมคันสนใจกับโทรเข้ามาได้นะครับผม แค่นี้ครับผมคลิปนี้ก็มีอะไรครับ แค่มาแนะนำ การ อัปเดตอัปเกรดราคา <laughs> มึงบอกอย่าง <laughs> อัปเดตราคานะครับผมราคาเพิ่มขึ้นมาเป็น350 บาทรวมส่งเหมือนเดิมเลยครับผม นี่นะครับ สวยงามครับนี่ครับ ให้ปุ๋ยกับให้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับผม โอเคครับไงครับชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับที่บ่เป็น จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ